ฮะ
อะไร
คุยกับใครอะ
คุยคนเดียวจะลิเกที
มีคุยคนเดียวด้วยคุยกับฉันก่อน
อันเนี้ยจูใจข้างเมืองสิ
เราเจอกันแล้วเนี่ย
น่ะ
แต่ว่ายังไม่ได้คุยกันเลยไม่มีโอกาสคุยกัน
ได้
ชื่ออะไรเนี่ยนายชื่อว่าอะไรเนี่ย
ชื่อเอาชื่อไหนล่ะมีสองชื่อ
มีสองชื่อด้วย
ชื่อไทยฉันชื่อกล้วย
ชื่อไทยชื่อว่ากล้วยนายกล้วย
อือฮึ
และอีกชื่อหนึ่งอ่ะ
บานาน่า กิจ
งั้นเขาเรียกว่า
ไอ้หน้ากล้วย
ก็เอาสักอย่างหนึ่งเรียกว่านายกล้วยแล้วกันมากับ
มากับ
ท่านราชครูใช่ไหม
ราชครู
เออมาหาใครเนี่ย
มาหาแกแหละ
มาหาฉัน
ใช่
เอ้าแล้วมาบอกหน่อยได้ไหมล่ะว่าที่ครูเข้ามาที่เนี่ยเขามีธุระอะไรเรื่องทำศึกใช่ไหม
แกไปเคยไปอยู่บ้านเขาปะ
เคยไปเรียน20 ปีเลย
ตอนไปอยู่ตั้ง20 ปีเนี่ย แกเคยไปทำของรักของหวงอะไรของเขาเสียหายไว้วันนี้เนี่ยนะเขาจะเอาของชิ้นนั้นมาคืนให้กับแก
ทำของเสียไว้เหรอ
เสีย
ไม่เคยนะ
แน่ใจ
ไม่เคยทำอะไรเสียเลย ทำไมอ่ะ
แกยังไม่รู้ตัวอีกไอ้คนชั่วไอ้คนสารเลวไม่มีความรับผิดชอบ
คุยได้คนหนึ่ง
ไม่ได้ฉันลิเกทีคุยคนเดียว
เดี๋ยวจะไม่ได้ทำแล้วครูก็มาทำไมล่ะเรื่องมาเรื่องนี้
มาเรื่องของเนี่ยแหละที่แก
แต่ฉันไม่ได้ทำนะ
เอางี้ถ้าเกิดว่าแกไม่ได้ทำเนี่ยเดี๋ยวของนั่นเนี่ยเขาจะยกให้คนอื่นไป เอาอย่างนี้ถ้าเกิดเขาถามแกว่า กูเอาของที่มึงทำเสียไว้เนี่ยมาคืนให้กับมึงมึงเอาไหมแกบอกไม่เอาอย่างเดียวเลย
แต่ครูก็เอามาให้แล้วก็ รับไม่ได้นะ
เฮ้ย เอาไปทำไมแล้ว ข้าเห็นแล้วของน่ะ
ทำไม
เอาไปเนี่ยแกซ่อมอีกบานเลยอ่ะ
ขนาดนั้นเลย
เมื่อไม่ต้องเอาหรอก
แต่ไม่ได้ทำจริงๆถ้าหากว่า ยิ้มให้ใคร
อ่ะก็เขาถ่ายทอดสดน่ะสิ ก็ยิ้มให้กล้องสด
เอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันไม่ได้ทำแล้วก็จะปฏิเสธ
ปฏิเสธไป
จะไม่ตายใช่ไหม
ไม่ตายไม่ตาย
แน่ใจนะ
รอดรอด
ไปลองดูบอกไม่เอานะ
ครู นี่ครับ
มาหรือยัง อ๋อออกมาได้แล้วเลยไอ้ตัวดีจะอยู่เลย
เดี๋ยว ครูครับใจเย็นก่อน
ทำไม
วางมีดก่อน ถ้าครูไว้ชีวิตสัญญาครับว่าเมื่อคืนที่เพชรบุรีจะไม่ไปบอกใคร
ปากดีนะ
จริง
นี่ไอ้เสือเมือง หัดรู้เรื่องตัวเองก็บ้างนะ
เรื่องมั่ง
ถาม สักคำเหอะ
ครับครู
ตอนนี้มึงอยู่บ้านข้า
ครับ
ไปร่ำเรียนวิชาเพลงดาบเพลงทวนนะ ไปทำข้าวของที่ข้ารักที่ข้าหวงเนี่ยเสียไว้ ตอนนี้เนี่ย พามาให้แล้ว พามาถึงที่แล้ว ถามสั้นๆว่าเอาไหม
ไม่เอาครับ
ครับ
มึงจะรีบกลับไปไหนบ้านเดิมสิเข้ามาถึงแล้วแต่เย็นๆที่ว่า
เขาไม่เอาเนี่ย
มึงไม่เข้าใจหรือไงเนี่ยฮะ
ไม่เอาไง
คิดสิ ตอนที่เองไปอยู่บ้านข้าไปร่ำเรียนวิชาเพลงดาบ ไปทำของรักของหวงที่ข้ารักที่สุดเนี่ยเสียไว้ตอนนี้พามาให้แล้ว มึงเอาไหม
ไม่เอาครับ
โธ่ มึงจะรีบไปไหน
เขาไม่เอา
บ้านอยู่แค่นี้
โอ้โห
ใจเย็นๆสิมันยังไม่เข้าใจ เฮ้ย คิดไปด้วยสิวะ
ครับครับครู
เข้าใจใช่ไหม
เข้าใจครับ
ที่ไปอยู่บ้านข้านะไปร่ำเรียนวิชาเพลงดาบเป็นคนที่บ้านข้าอยู่นะไปทำของรักที่สุด ที่ข้ารักที่สุดเนี่ยเสียไว้ ตอนนี้พามาถึงที่แล้ว ประเคนมาให้แล้วเนี่ย มึงเอาไหม
ทำอะไรไว้ที่รักที่สุด
เอา
เออ ไม่เอาครับครู
กราบ
พ่อเป็นเรื่องไงกลับอยู่ได้ อะไรของมึงนักหนาเนี่ยแน่ใจใช่ไหมไม่เอา
เขาไม่เอา
แน่ใจครับครู
ถ้าแน่ใจเมื่อมึงไม่เอากูก็ยกให้
เฮ้ย ไอ้กล้วย พูดอะไรปากมุมมิมมุม
ฮะ บอกอีผีช่องแอร์
นี่ ของที่มึงทำเสียไว้ พามาให้มึงแล้วไป
อะไรก็ไม่รู้ครู